ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ครัวคุณยายแก่งกื๊ดนะคะ เราจะมากินข้าวแล้วก็มาล่องแก่งด้วยนะคะ นี่น้ำใสมากเลย น่าเล่นมากเลย เล่นไม่รอแล้วนะ
ลงไหม
<laughs> ลงเนี้ย
ลงไปเดินเล่นก็ได้นะ เพราะว่าน้ำไม่ได้ลึกมาก แต่อย่าไปถึงตรงกลางนะ
จมหาย ไม่เหลือ
จมหรอกแค่ปลิว
น้ำเย็นสบาย
ที่ไหนคุณไปไหนมา
เล่นน้ำได้เลยนะสักพักนึงเปียกทั้งตัว <laughs> ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนชุดแล้ว เพราะชุดเปียก
ระหว่างที่เรานั่งทานอาหารและชมวิวสวยๆ ก็จะมีเรือยางที่ล่องแก่งมาเป็นกลุ่มๆ แบบนี้เป็นระยะๆค่ะ
นึกว่าเขาเอาหม้อใส่อยู่บนหัวนะ ไม่ใช่
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านก็จะตั้งอยู่ที่ริมน้ำเลยค่ะ ซึ่งแถวนี้ก็จะมีร้านคล้ายๆกันอยู่หลายร้าน แต่ร้านครัวคุณยายบริการดีมากๆเลยค่ะขอบอก แถมราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ ซึ่งใบตองขอบอกเลยว่ารสชาติเด็ดมากๆ และสำหรับใครที่เป็นสายกิจกรรม ถ้าหากอยากลองเล่นล่องแก่งก็สามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงเลยค่ะ ราคาคนละ 250 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ว่าไง
อร่อย
แล้วสรุปอร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยไหมอร่อย อร่อย
ลงกินปลา
จานนี้ก็จะเป็นปลานิลทอดสมุนไพร ปลาตัวใหญ่เนื้อเยอะและทางร้านก็แร่เนื้อมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถทานได้ง่ายไม่ต้องแกะก้างเองค่ะ
พี่ชา
แต่มันเข้ามาหานะสิ จบนะ เนี่ยตรงนั้นนะเยอะมากเลยน่ะ
ต้นไทร
นั่นน่ะมันเหมือนตกลงมาตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะเยอะมาก
เลือดดอกไทร
พี่เจ้าของร้านใจดีมากๆเลยค่ะ ให้อาหารปลามาให้ <laughs> ปลาค่ะ นี่เดี๋ยวดูนะ เนี่ยปลา ปลาตัวเล็กคือมองไม่ค่อยเห็น
<laughs>
ตอนนี้นะคะ เราก็ล่องแก่งกันแล้วนะคะ
โอ้
จะมีรถพาพวกเราส่งมาบนภูเขาสูง แล้วเราก็ล่องลงมาเรื่อยๆนะคะ ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร บรรยากาศโอบล้อมไปด้วยภูเขาและผืนป่า เงียบสงบและอากาศดีมากๆเลยค่ะ
อ้าปาก
โอ้ย ได้เห็นช้างด้วย
มีช้างป่าเหรอ
น้องป่าเหรอ
มันจะลงมาไหม
มันจะลงมากัดไหมมันโกรธไหมเนี่ย
ไม่หรอก เขากินอยู่
ช้างช้างช้างไม่เคยเห็นช้างเหรอ
ทักทายเพื่อนๆ
ได้ยินไหม เดี๋ยวต้องดังกว่านี้อีก ไม่ได้ยิน <laughs> ต้นไม้อีกแล้ว ตัดต้นไม้ใช่ไหมไม่รู้เลยตัดต้นไม้ ก้อนหินเยอะมากเลย ตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงล่องแก่งโหดๆกันแล้วนะคะ ไปเลยกันเลย โอ้โห Oh my god.
ใช่ โอ้ เอ๊ะ เอา อยากเล่นอีกรอบจัง โอ้เร็วจัง โอ้โหกำลังสนุกเลย หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเราเจอก็กลับมาที่เดิมแล้ว เซ็งเลย เล่นใหม่อีกรอบได้ไหมฮะ โอเคเอานะ
ฮะ
เอาอีกรอบได้ไหมฮะ
เหรอคะ
สนุกอ่ะ สนุกมากๆเลย
เป็นไงคะ
สุดยอดมาก ยังไม่อยากหยุดเลยแล้วยังไม่อยากกลับด้วย อยากอยู่ต่อเลย ได้เลย รองเท้าสะอาดเลยแบบว่า
อืม
เหมือนได้รองเท้าใหม่แต่เหมือนใช้ไปแล้ว2 วัน
สำหรับใครที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่ต้องมาแวะเที่ยวที่แก่งกื๊ดนะคะ ใบตองบอกเลยมันมาก สนุกมากจนใบตองไม่อยากกลับเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Baitong Little Duck ด้วยนะคะ บ๊ายบาย